สำบายดีพี่น้องเมื่อนี้กลับมาพบกับผมอั๋นโด้คนสู้ชีวิตพี่น้อง มานอนนาครับเมื่อคืนเนี่ย นะครับบรรยากาศไปเที่ยงคืนหน้าแล้งนะครับผมเนาะ เอาสิมาขุดมันแก้วพี่น้อง ปลูกบางเดือนกันยาครับผม มาลองเบิ่งว่ามันสิมีหัวบ่พี่น้อง <laughs> อ่าลองดูนะครับ มาลองดู มันจะมีหัวไหม กาแฟกันครับพี่น้อง ห่างเหินกับการทำคลิปมาโดนแล้วพี่น้องเออ มีหัวบ่เนาะมันนี่เนาะ อ่ะลองดูกัน อันนี้ปีปีกล้วย ที่ว่าสิเอาเครือมันไปปลูก สิเอาเครือไปปลูกใหม่พร้อม เอาไว้ก่อน มันญี่ปุ่นครับพี่น้อง <coughs> ปลูกกันยาเนี่ยนี่กะ ธันวา สิเก้าสิบหมื่นแล้ว <coughs> ใส่กระสอบไปปลูกครับอันนี้ โคกหินแห่ครับผม บ้านขุดปูมอำเภอวานอนนิวาส จังหวัดสกลนคร ไปตามสภาพ <coughs> จะมีหัวนะ โอ้ยคือแข็งแท้อันนี้ ก้นสิบ่เป็นแผลอีกบ่โอ้ย เอ้ย โอ้ย มีหัวอยู่พี่น้องมีหัวมันมีหัว หัวยังบ่ใหญ่ หัวยังบ่ใหญ่หัวยังบ่ใหญ่ ไปมกกินตะแลงนี่นะครับ นี่ <laughs> อ่ะแล้วหนึ่งหัว เครือนี่มันเครือบ่ใหญ่ไปเลย โอ้ย แข็ง แข็งมาก นี่หัวที่สอง ขนาดเครือน้อยๆยังมีหัว นี่หัวที่สาม ตัวนี้มันเครือน้อย นะครับผม มันก็เลยไม่มีหัว จะไปปลูกต่อ ไปเครือใหญ่ลองเบิ่ง สามหัว <laughs> หัวมัน ช่างหัวมัน แค่เลาะแค่เลาะ อืม มือโลด หินแห่นะครับ หินแห่นะครับ หินแห่ ตอนนี้บ่มีหัวเลย <laughs> มันบ่มีหัวมีแต่ให้ ไปขุดเครือยังไงเพื่อนเนาะครับทางใน ลองดู ไปเครือในมึง เครือ มึงรถพี่น้องหัวมัน หัวมัน หัวมัน จะเอาเครือมันไปปลูกซื้อดอกพี่น้อง มันก็ไปปลูกใส่แกบ นั่นนะ เงานี่ เงานี่ต้อง เงานี่ต้องใหญ่แล้วครับ เงานี่ต้องมีหัวใหญ่ เครือใหญ่ก็หัวใหญ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย วัดซะเบิ่งไปนะพี่น้องเอ้ย ใครเข้ามาเห็นก็ได้ ตามภาษาคน นี่ละเอาเครือก่อน ถ้าไปปลูกใหม่เด้อ เอาไปปลูกที่มันน้ำพอ อันนี้ปลูกทิม ปลูกทิมไว้ มันได้มีน้ำมีปุ๋ยมีอย่าง ฝังใส่ปะกีหินไว้นี่ แตกได้คน หัวมันแตก โอ้ย มันหัวใหญ่ มีหัวพี่น้อง โอ้ หัวเดียวกับบ่มี กำลังสิลงหัว กำลังสิลงหัว ไปบ่ได้เลย บ่มีหัวเลยพี่น้อง ปลูกหล่า คงจะบขุดต่อไปแล้ว เสียดายเอาเครือไปปลูก ดีกว่า ปล่อยไว้กับพ่ตาย พอเอาไปปลูก ขยายพันธุ์ มันแค่รถอย่างนี้ เอ้ยมันจะได้กินหมกมัน ว่าสิได้กินหมกมัน เอ้า มันอยากเป็นแท้พี่น้องคนนะ มันอยากเป็นหัวแท้ๆนั่นนะ แต่มันขาด ขาดหลายๆอย่าง ครับผม ขาดการดูแล ปลูกธรรมชาติมาปลูกหล่า ปลูกธรรมชาติต้องปลูกหัวปี พอโอเคพี่น้อง ไม่ได้กินหมกมันหรอก ซื้อ ร้านเจ้อ้อมคือเก่า อ๋อพี่น้องคลิปนี้ไว้สำหรับ ท่านี้นะครับเนาะ ผมมันผมมีหัว <laughs> พอดีเสียเอาเคลื่อนไปปลูกหมุงใหม่ ครับผม เอา ไอ้สกายแลบกระสอบเรียบร้อยครับผม โชคหน้า บักเท่เลยพี่น้องเบิดสองพัน เฮ็ดเองครับผม ซื้อโชคมากอะรัชดากอะ พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ก็ไปคว้านไปนะครับผมทำเอง โอเคพี่น้อง ฝากรับชมหน่อยเด้อครับพี่น้องบรรยากาศหนาแล้งโคกหน้าหนองหิน บ้านขุนภูมิ นะครับ ป่าทุดินเก่าลกไม่สยาพัน บายบาย